วันนี้เราจะมาทำบายสีปากชามกันนะครับ งั้นไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ
อืม
อืม
กินปะ
กดนะ
มันกินเผ็ดไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เผ็ดไม่ได้
มันกินเผ็ดไม่ได้เลย แค่น้ำจิ้ม
อ้าว
สาม
น้ำจิ้มหวานมันยัง
มา
อันนี้นี่นี่
กินไม่ได้ซอสมะเขือเทศยังกินไม่ได้เลยใช่ไหม
สามอันป่ะหรือสี่อัน
ขมตรงไหนหนู คือซอสมะเขือเทศอ่ะ
มันไม่อยู่แล้ววะ
มันไอ้นี่มันจะหวาน
อืม
มันหลุดหมดไหม
หวาน มันเหมือน
โอ้
อืม
ไอ้ไส้กรอกอะไส้กรอก
เว้ย
ไส้กรอกมาละ มั้ง
อืม ไม่อยู่
ไม่อยู่จริงๆ
อืม
แม็กต้องแบ็คเบอร์ใหญ่เลยอะ
เออ เออมันหนาใช่ไหม
เบอร์
มาพอแล้วไม่อยู่มาเนี่ย
ถ้า เบอร์ใหญ่มันต้องเอาให้หนาไง
อันนี้เอาอยู่ตรงนี้
เก็บแล้ว โอ้ยจะอยู่ไหมเนี่ยนุ
พออยู่แล้ว
ชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมงานอันเนี้ย
อืม ตอมันแข็งไม่ตรงหมดยังเลย ตัดไปต้องมาแกะ
ขาวๆไม่น่าทิ้งเลยเสียบได้เนี่ยนุ
ไม่ได้มันหล่นหล่นหล่น
ดอกดอกอ่ะ
เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เสียบหัว
อืม
เสียบหัวอ่ะเสียบหัวเฉาะ <laughs>
แดดดีปะ
อืมได้ดี
พี่เราอาบน้ำยัง
ยัง
ฉันก็ยังหนาวน้ำไม่อ่านสักบ่ายโมงเนี่ย น้ำมันร้อนเลยบ่ายโมง แล้วม่วงยายติดดีว่ะ ข้าวดีว่ะ นะนู่นน้ำปุ๋งมะม่วงเขาอะ เผ็ดว่ะ แล้วของลูก
นี่ไง
ตองต้องไปตองอ่อนๆนิ่มๆ
ไม่มีเลยอะ
ตองมันแก่ไป
เดี๋ยวต้องไปตองอ่อนเหรอ ต้องตากแดดก่อนเงี้ยเหรอ
มันแก
ตองมันไม่ส่วย
อืม เอาเลยทับเลย ขวดข้างบนเนี่ยมันเหรอหนุนหนุนขวดหนุน
นี่จุดยากันยุงเนี่ยจุดยาไอ้นี่ก็ยังไม่ไปอีก
ไหนจุดไว้ไหน
อืม
ต้องมาจุดตรงนี้
ดับเลย
ไม่เข้าไปนู้นได้เหรอ
อ้อยเหี้ยดับนี่หว่า เว้ยแป๊บเดียวเอง
ที่ลมมาก็ไม่มีแล้ว
เก็บไว้ต่อเพิ่ม อันไหนที่มันน่ามาตอมมันก็ไม่ตอมนะมันชอบมาตอมที่เราไม่สมควรตอม
ไม่ได้กี่อันละ
สามแล้ว งานนะ
อืม
เล็กไปปะ หนูผูกเล็กไอ้หนูแกะเล็กไปปะ
อืมเล็กไปหน่อย
แกะเล็กไป
อืมกดนะ อันนี้ไม่สวยละเอาละ
ไม่ ก็ดีนี่ อันนั้นอันอันล่างไม่สวยเลย ไม่แหลม
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยดูขาย อะไรนั่งมันยอดเลยนะ นี่ยอดดีว่ะขายผมยาว
นี่อึง
เลย
ขอให้แม่กามั้ง
พูดเขาด่าเลยแล้วกู ไปเก็บช้อนมาแล้วเหลืองล่างอ่ะ
ไม่ออก
แล้ว
เอา
ครับ
อ้าว ลืม
เอาเอาไงทีนี้
จะเก็บอยู่ลืม
หน้ามืดด้วย
ช้อนนี่จะเก็บอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยไอ้กล้วยเนี่ยมันพันยังไงเนี่ยพันให้มันยาวใหญ่อย่างเงี้ยเลย
ไม่เดี๋ยวกลัวหนูถ้าทำเองกว่า เดี๋ยวนะ
ลองลองเออ ไปตองมาใหม่เลยมาห่อสักอันเลยลองดิ
โอ้โหจะฉีกใหญ่ซะหน่อยฉีกเลยอีกแก
เอา นี่ลองนี่
เอาเอากี่เอาเอา
เยอะเยอะ เยอะย่าหยิบขวดขวด นู้นหน่อย
เจอเหรอข้าวกี่อันอย่างนี้ทำอย่างนี้เอากี่อัน
จ้า
ตรงนี้แหละ
สามหรือเอากี่อัน
สาม
สาม
หรือห้า
สี่
อัน สามอันเดียวก็
นี่ฮะก็เดี๋ยว จะไป
นี่ก็ทำไม่สวยเลยนะเนี่ยเห็นนะเนี่ยเนี่ยไม่สวยแล้วเนี่ย
มันเหี่ยวไงนี่ก็ประมาณนี้นะครู
มองก็ทำไม่สวยไม่แหลม
ไม่ต้องให้แหลม
นี่มีคนทำมีคนช่วยทำนี่
ฮะ
คนช่วยทำ
ใครเนี่ย อ้าวพี่อ๋อดีว่า
ถ่าย ถ่ายไปทำไม
เขาให้ถ่ายคนช่วยทำด้วยให้ถ่ายว่าทำกับใครด้วย
เหรอ เหรอ ใครส่งให้ครูเหรอ แน่
ไปหาตะไคร้มาอันเลยลองดู
รู้พี่เพอะพี่อย่ารู้ว่า เดี๋ยวไม่ไหวในกระป๋องมันอ่ะ
อืม
ไม่ได้กระป๋องมันในขยะไอ้กิ่งขยะ
แม่บอกเก่งเก็บของก็พอแล้วล่ะ
ที่เสียบไว้นั่น ฮะ จ้าตุ๊กตา ตุ๊กตาใช่เปล่า
ตองมันไม่สวย
อันนี้ฮะกรรไกร
ชื่ออะไรนะตุ๋ย ตุ๊ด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  ฮะตุ๋ย ชื่ออะไรนะ
กุ๊บกิ๊บ
กุ๊บจุ๊บจิ๊บ
กุ๊บกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บโอ้โหชื่อเรียกยากว่ะ กุ๊บกิ๊บ
กลัวจะไม่เหมือนจุ๊บจิ๊บ
เหมือนแม่เขานะ ฮะ
ไอ้ที่มันเหมือนจุ๊บจิ๊บ
หนาวเปล่า
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
เหรอ
ไปโคราช
หนาวนี่อยู่แล้วล่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ย สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยสามวันเลย หนาวมากเลยแล้วยังไม่กดแล้วนะยังไม่ต้องใช่ไหมเออติดนู่นแล้ว
อ่าไม่ต้อง ติดหนูเนาะ
ดูพี่หล่อเออ
นั่งทำไอ้นี่เสียบดอกไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยขัดเครื่อง
เฮ้ยมือไปบังเหนืออะไรวะเนี่ย
มันมัน
ใช้คนแก่ถ่ายไม่ได้คนแก่ไม่เป็น
เออไม่ต้องหลายหลายอันถึงมันถึงจะดีว่ะ
อ่า
มันบางไป
บางไปเนาะไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวเอาหมายสวมไว้
อืมนี่ เดี๋ยวพอทำขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บ เสียบเสียบเสียบให้ครบแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง